ครับแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับมุมแดง
ครับ ผมชูเจริญดาบรันสารคามครับ
ครับส่วนน้ำเงิน
ผมฉมวกทอง ไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ครับอะสอบถามความพร้อมของพี่ชูก่อนนะครับมาหน้าใสเลยขายครีมด้วยนะครับก็ซ้อมด้วยนะ
ครับ
นะครับ เป็นไงบ้างครับเตรียมตัวไฟต์นี้มากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ เพราะว่ารายการเลื่อนครับ
อ่า ตอนแรกก็เจอใครอะ
ตอนแรกจะเจอพี่ก้าวหน้าครับ
อ่าแล้วก็มีสลับปรับเปลี่ยนน้ำหนัก อาจจะไม่ลงตัวกัน
ครับ
นะครับ วันนี้เรามาร้อยสี่เอ็ดหลายคนกังวลมากน้ำหนักนี้เราไม่ได้ชกนานแค่ไหนอะ
ครับ ก็ ชกร้อยสี่สิบครึ่งล่าสุดกับลุงกิจเสมอไว้ครับ
อ๋อลูกกิจร้อยสี่สิบครึ่งวันนั้นเสมอกัน
ครับ
นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหายังไหวอยู่
ก็ยังยังไหวอยู่ครับ
นะครับร้อยสี่เอ็ดนี่เรามาชั่งเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ
เกินจุดสองครับ
โอ้สบายสบาย
ครับ
นะครับ คุมกี่โลเนี่ยพิกัดเนี้ย
ก็สี่ห้าโลครับ
ประมาณสี่ห้าโลนะครับ ซ้อมอยู่ผู้กองรัน
ครับผม
นะครับ มีตัวใหญ่ๆ ใครบ้างช่วยซ้อม
ก็มีน้องแสงมณีไปปั้มด้วยครับไฟนี้ก็มีอ่ากล้องน้ำพาภูซานใหญ่ครับ
อืม ครับ ร่างกายสมบูรณ์ผลงานล่าสุดต่อยใครไว้
ครับ แพ้
เพชรพนมรุ้งน้ำหนักเท่าไหร่
ครับผมที่บุรีรัมย์
วันนั้น วันนั้นนะ
ร้อยสี่สองครับ
อ๋อ วันนั้นต่อยร้อยสี่สอง
ครับ
นะครับ เคยเจอมากี่ครั้งละ
กับ
ใช่คนนี้แหละ
พี่พี่บอยเจอกันสามครั้งครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็สองไฟล์แรกแพ้พี่เขาครับ ไฟล์สุดท้ายผมชนะครับ
ออกมาแก้มือมีการต่อไหมสามครั้ง น้ำหนักเท่ากันหมดเลยนะครับ
เท่าเท่าๆครับ
วันนี้วางแผนไว้ยังไง
ก็ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีจังหวะฉายก็ฉายเนาะ
ครับ
เราเป็นมวยเข่าอยู่แล้วเขาก็เข่าเหมือนกัน
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับชูเริน
อ่ายี่สิบเจ็ดครับ
อ่า จากจังหวัดน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
มหาสารคาม หกเก้าเจ็ดสิบครับ
ตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบนะครับอะพูดอะไรกับแฟนมวยก่อนครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องทุกๆคนนะครับ ช่วยเชียร์ชูเจริญด้วยครับ
ครับ
ก็เย็นนี้ทำเต็มที่ครับ
อ่า ตอนนี้เกินอยู่ 0.2 สบายๆเอาไปน้ำหนักเลยครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวคุยกับพี่บอยบ้าง พี่บอยเป็นไงบ้างพี่บอย
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่คิวแหมคิวฮอตเลยนะ เออคิวฮอตพอๆกับนี่เลยลำน้ำมูลเล็กพอๆกับยอดมวยเลยนะครับเป็นไงบ้างพี่บอย การฟิตซ้อมเป็นไง
ดีครับ
ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณยี่สิบวันครับ
อ่า ซ้อมอยู่
พีเคครับ
ร่างกายทุกอย่างสมบูรณ์หมด
ครับผม
นะครับ น้ำหนักตัวนี้มาเท่าไหร่พี่บอย
น้ำหนักผมบกสิบเจ็ดครึ่งของสิบแปดครับ
ครับ แล้ววันนี้มาเท่าไหร่
ตอนนี้มาชั่งวันนี้ร้อยสี่สิบสามครึ่งครับ
เกินไป
ครึ่งปอนด์
ครึ่งปอนด์ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
นะครับ การที่ซ้อมเยี่ยมอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ส่วนแผนการชกดีกว่า เจอกับพี่ชูมาสามรอบแล้วเนี่ยเอ่อแพ้ชแพ้ล่าสุด แต่ชนะมาสองครั้งแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ แพ้ยังไงแพ้ลูกไหนแพ้ล่าสุดเนี่ย
แพ้น้องก็โดนเดินตีเข่าผมครับ
อ๋อน้องเขาบทบทบทเราจนยุบไปเลยแต่สองครั้งแรกเราชนะยังไง
ครับ เราชนะ ครั้งแรกครับ ผมเป็นรองชาวเดือนหนึ่งเตะก้านคอครับ
อ๋อจำได้ละจำได้ละที่เตะก้านคอแล้วเขามาที่ลุมพินีปะ
ครับ
อ่าอ่าแล้วก็พลิก
ครับ
อ๋อแล้วครั้งสองอะ
ครั้งที่สองป้องกันแชมป์ลุมพินีครับ
อ่าอ่า
ผมชนะมา
ขาดไหมหรือว่าเบียด
เบียดมากันครับ
เบียดเหมือนกัน คือสามครั้งเนี่ยได้เสียหมดเลย
ครับผม
นะครับ ครั้งครั้งสี่ว่าไงบ้างเนี่ยพี่
ครั้งสี่ค่อยดูคืนนี้ครับ
อ่าพี่มิตรว่าไงพี่มิตร
ยังไม่ทราบเลย ยังไม่เจอนามิตเลยครับ
ยังไม่เอ้ยแต่ขึ้นมาเราเป็นรองตอนนี้ก็น่าจะมีอัดฉีดอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับอาฝากอะไรแฟนมวยหน่อยพี่บอย
ฝากเป็นไว้ทุกคนครับ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ครับ โอเค ขอดูนะ
คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ดูเนื้อตัวหน่อย ไปปล่อยเท่าไหร่ขออีกทีนะครับจูเลน
หกเก้าเจ็ดสิบ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
หกเจ็ดครึ่งครับ
โอเค ดูเนื้อตัวชัดๆเลยนะครับ นี่ โอ้โห กล้ามเนื้อนี่สุดยอดทั้งคู่เลยนะครับ.